นี่นะคะคือบอนสีนะคะที่ฝ้ายได้ผ่าชิ้นไว้เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็เอามาวางบนกระบะทรายแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะแบบนู้นเนี่ยนะคะคือแบบ ใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าใช้แบบทรายนะคะ จะเร็วกว่าค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือน้องเกาะเกร็ดนะคะ ออกใบแล้วค่ะท่านผู้ชมด่างด้วยค่ะเห็นไหมคะ เกาะเกร็ดออกใบแบบนี้นะคะ ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ฝ้ายเขียนวันไว้ค่ะ วันที่ยี่สิบสาม เดือนเดือนธันวานะคะ เท่ากับว่าประมาณ แปดวันแล้วก็ วันนี้วันประมาณวันที่ ยี่สิบสามวันค่ะท่านผู้ชมยี่สิบสามวันได้เป็นใบแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ต้องเป็นเขี้ยวจริงๆนะคะเป็นเขี้ยวบอนสีจริงๆนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าใช้ทรายเนี่ยยี่สิบสามวันเป็นใบเลยนะคะเขี้ยวนะแต่ถ้าเป็นอันเนี้ยท่านผู้ชมตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ดอะค่ะ ผ่านมาจะ สองเดือนอะเพิ่งได้ใบค่ะท่านผู้ชม เห็นแล้วนะคะว่าต่างกันแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้ทรายล้างน้ำนะคะท่านผู้ชมทำยังไงเดี๋ยวฝ้ายอธิบายให้ฟังนะคะนี่ค่ะ น้องส้มสวัสดีค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมอุปกรณ์ของฝ้ายนะคะนี่คือต้นสมิงพระรามค่ะท่านผู้ชมที่ฝ้ายแคะเขี้ยวเรียบร้อยนะคะคือเขาจะทิ้งใบอ่ะแล้วเขาก็มีหัวอย่างเงี้ยคือฝ้ายแคะเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมเขี้ยวนะคะก็คือตรงที่มันเหมือนขึ้นเหมือนหน่อไม้นะคะ วิธีการนะคะฝ้ายใช้มีดแกะสลักนะคะหรือใช้ ใช้คัตเตอร์ค่ะใบมีดโกนนี่คมมากค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ทำเมื่อไหร่นะท่านผู้ชมไม่ท่านผู้ชมใส่ถุงมือนะไม่งั้นจะคันนะคะ ของฝ้ายเนี่ยถ้าถ้าแคะเขี้ยวเนี่ยค่ะแคะเขี้ยวตรงเนี้ยออก เนี่ยนะคะจะขึ้นเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมนะคะเนี่ยเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเขี้ยวตรงเนี้ยเราแคะออกนะคะหลังจากนั้นได้แบบนี้ทำยังไงต่อคะ ออกเมื่อท่านผู้ชมถอนออกมาแล้วเนี่ยใช้น้ำฉีดนะท่านผู้ชมให้ดินออกนะคะเห็นไหมคะเมื่อได้เป็นชิ้นแบบนี้ให้ท่านผู้ชมเอาไปล้างน้ำเปล่านะคะให้สะอาดไม่ให้ยางติดนะคะจากนั้นเอามาผึ่งไว้นะให้แห้งนะคะสักครึ่งชั่วโมงนะคะท่านผู้ชมค่ะสมมุติว่าเราผึ่งเสร็จแล้วนะคะล้างน้ำผึ่งเสร็จแล้วเราทำยังไงต่อนะคะ เราจะใช้ทรายนะท่านผู้ชม ทรายที่ฝ้ายมีนะเอามาล้างน้ำนะคะทรายอะไรเนี่ยแหละเอามาล้างน้ำนะคะทรายทั่วไปเนี่ยแหละค่ะล้างจนน้ำใสนะคะล้างให้สะอาดนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมเมื่อได้ทรายที่ล้างเสร็จแล้วนะคะเทน้ำออกให้หมดนะคะท่านผู้ชมเอามาแบะใส่ถาดแบบนี้หรือใส่กล่องก็ได้นะท่านผู้ชมทรายจะเร็วกว่าขุยมะพร้าวนะคะจากนั้นให้เอาชิ้นที่แห้งแล้วนะคะมาวางนะคะโดยการเอาสีเหลืองๆสีขาวๆหงายขึ้นนะท่านผู้ชมและเอาอันนั้นจิ้มลงไปนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมฝ้ายแคะเขี้ยวทุกอันนะคะเป็นเขี้ยวนะท่านผู้ชมอันนี้คือนางวารีนะคะอันนี้คือหงเหิน อันนี้คือหงสุวรรณนะคะอันนี้คือพระบังโพยภัยนะคะอันนี้คือ นิลเสนนะคะท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้ฝ้ายเพิ่งทำไปหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวถ้าผ่านระยะเวลาไปแล้วเนี่ยถ้าเป็นใบเนี่ยฝ้ายจะมาบอกนะคะ ว่าใช้ระยะเวลากี่วันนะแต่เกาะเกร็ดที่ฝ้ายทำนะคะท่านผู้ชม ห้าชิ้นที่เป็นเขี้ยวนะคะงอกหมดทุกชิ้นค่ะ จนตอนนี้ประมาณกี่วันนะคะที่ฝ้ายบอกยี่สิบสามวันเนาะ ขึ้นมาสองใบค่ะท่านผู้ชมสองใบแบบนี้ด่างด้วยนะคะเกาะเกร็ดนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าใช้ทรายยี่สิบสามวันนะแต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าวนี่สองเดือนเลยค่ะท่านผู้ชม สองเดือนไหม อ๋อเกือบสองเดือนนะคะแต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับชนิดไม้นะคะขึ้นอยู่กับชนิดบอนสีนะคะว่าเขาหัวเบาหัวหนักนะคะท่านผู้ชมพอได้อย่างเงี้ยทิ้งไว้นะท่านผู้ชมพอเขาออกใบเมื่อไหร่เราค่อยแยกนะคะแยกใส่กระถางเล็กนะคะท่านผู้ชมเป็นไงคะวิธีการขยายพันธุ์บอนสีให้ออกเร็วแล้วก็ง่ายนะฝ้ายบอกทุกขั้นตอนเลยนะคะวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะนี่ค่ะบอนสีค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะชอบออกกล้องเลยค่ะน้องส้มนี่ค่ะแกงส้มนะคะแมวฝ้ายเองค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม